สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่จ๋าช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ วันนี้มีพระบ้านพระเหมาราคาถูกๆนะคะ ที่สำคัญน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆหรือสนใจรายการไหนสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม สามารถแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ได้สะดวกรวดเร็วทันใจพี่ๆนะคะ สามารถติดตามนะคะ กดติดตามได้เลย แล้วก็นะคะ รับชมสนใจรายการไหนอย่าลืมโทรมานะคะ พี่ๆจ๋า วันนี้ได้ได้มาหนึ่งชุดนะคะนะได้เหมามาหนึ่งชุดค่ะพี่น้องเปิดในราคาแบ่งปันนะคะ รับหลายรายการก็โทรสอบถามได้นะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ พี่ๆจ๋านะคะ น้องขออนุญาตเปิดรายการแรกก่อนเลยละกัน นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน นะเนื้อสวยมากค่ะพี่ใบหน้าชัดสวยนะ หนูไม่แน่ใจเรียกไข่ขาวๆหรือเปล่าแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านไหนเมตตานะคะ สนใจ รายการแรกนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านน้องน้องขอเปิดในราคาแบ่งปันละกัน นะคะ นะน้องขออนุญาตเปิดรายการแรกสามร้อยบาทนะคะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะพี่ๆนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้นะพี่จ๋านะคะ รายการที่หนึ่ง ต่อมานะคะ ต่อมารายการที่สองค่ะพี่นะคะ รายการที่สองจะเป็นจอบใหญ่ นะคะ เป็นหล่อจอบใหญ่ สภาพน่าจะผ่าน การใช้งานหรือเปล่าพี่พี่จ๋า นะคะ หล่อจอบใหญ่ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางขาน โอ้โหพี่เก่า เก่าแต่พิมพ์ลึกสวยนะพี่พี่จ๋า สวยมากนะคะ จอบใหญ่องค์นี้พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะ นะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาพี่พี่ สี่ร้อยบาทนะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ชอบถูกใจอย่าลืมติดต่อสอบถาม นะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ พี่พี่จ๋านะคะ รายการที่สองนะคะ พี่พี่ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นพระเนื้อดิน นะคะ เป็นรายการที่สาม โอ้โห เนื้อดินก็สวยนะ องค์นี้ ตลับเก่าๆ แต่ว่าเป็น เป็นลงยา หนูไม่แน่ใจตลับเงินเก่าๆหรือเปล่านะคะ พี่ๆจ๋า องค์นี้เป็นพระเนื้อดิน เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ เนื้อสวยมาก นะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลัง นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจรายการนี้นะคะ พระผงสุพรรณ น้องขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทนะคะ นะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาท รายการที่สามนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สี่ค่ะพี่ๆเป็นท่านเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิม หนูไม่แน่ใจว่าพี่ๆเรียกพิมพ์อะไรใช่ใช่ฐานสูงหรือเปล่า แต่ชอบความเก่านะแต่ว่า เนื้อพิมพ์สวยๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะคะรายรายการที่สี่ รายการที่สี่น้องขออนุญาตนะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจขออนุญาตเปิดในราคาสองร้อยบาทละกัน นะคะเปิดในราคาแบ่งปันได้รับพระสวยถูกใจแน่นอนพี่ๆองค์นี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สี่นะคะ ต่อมานะคะต่อมารายการที่ห้า นะคะรายการที่ห้าโอ้โหองค์นี้ก็สวยเป็นพระสมเด็จ นะคะสมเด็จ พิมพ์สวยๆเนื้อหามวลสารสวยมากๆพี่ๆดู สมเด็จองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมพี่พอดีน้องน้องไม่ บางรายการน้องไม่รู้จักต้องกราบขออภัยนะพี่จ๋า สวยมากพี่ๆสมเด็จน่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่อะสมเด็จวัดระฆัง นะคะองค์นี้ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่รายการที่ห้า นะคะเดี๋ยวขอขยับผ่านเนาะรายการที่ห้าสอบถามได้นะพี่เอ่อสององค์ไหนไม่ค่อยชัดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็รายการต่อไป นะคะรายการต่อไปหนูไม่แน่ใจ องค์นี้ท่านท่านเป็นชูชก นะคะชูชกแกะสวยๆนะคะพร้อมตลับสวยๆเลยเดี๋ยวน้องส่องให้ชมเป็นรายการที่หก นะคะรายการที่หกพี่ๆชูชก แกะองค์ใหญ่มากพี่แกะสวยแล้วก็เนื้อสวยด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะพี่ๆจ๋า สวยมากชูชก ชูชก รายการที่หกเนาะพี่ๆถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจน้องขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทนะสนใจรายการไหนอย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือ โทรสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ รายการต่อไป นะคะเป็นรายการที่เท่าไหร่นะ เจ็ดนะคะจะเป็นเสือโอ้โหเลี่ยมด้วย เป็นตลับทองหนูไม่แน่ใจเรียกตลับทองจิวเวลรี่หรือเปล่าเป็นเสือหลวงพ่อปานนะพี่ๆหนูบอกเลยว่าองค์นี้องค์ใหญ่มาก จะพยายามส่องให้ช้าๆชัดๆนะพี่จ๋าเมตตาอุดหนุนได้นะพี่ๆอย่าลืมโทรติดต่อ สอบถามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยท่านมีรอยจานด้วยนะ องค์นี้เป็นเสือเสือหลวงพ่อปานค่ะ อุ้ยองค์ใหญ่ เลี่ยมตลับทองด้วยพี่เป็นเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่แบบนี้นะคะพี่พี่จ๋า สวยมากนะคะเสือท่านไหนสายเครื่องรางนะพี่พี่ อุดหนุนได้นะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคา แปดร้อยบาทพอแบ่งปันกันนะคะ นะขออนุญาตเปิดในราคาแปดร้อยบาทสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะนี้รายการที่เจ็ด นะคะรายการที่เจ็ดเนาะ ต่อมา ต่อมานะคะพี่ๆรายการที่แปดเตารีดบ้างละกัน นะรายการที่แปดรอเตารีดเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องขยับผักสักครู่ นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดเป็นหล่อเตารีดแต่น้องไม่รู้จัก ปีหรือพิมพ์นะพี่ๆจ๋าได้พี่ๆลูกค้ารับชม มีคราบเก่าๆด้วยพี่แต่แบบเส้นจีวรใบหน้าชัดสวยนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่จ๋า น้องเรียกรายการที่แปดละกัน พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจหล่อเตารีด พอทวดรายการที่แปดนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคา สามร้อยบาทละกันพี่ๆแบ่งปันกันนะคะสวยถูกใจแน่นอน ขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทนะคะ และรายการต่อไปนะคะ นะรายการต่อไปโอ้โหได้พระรอดมาพี่ๆพระเนื้อดินเมื่อสักครู่นี้เป็นพระผงสุพรรณ น้องเปิดเนื้อดินอีกหนึ่งรายการเป็นรายการที่เก้านะคะรายการที่เก้าค่ะพี่ๆจ๋า ท่านเป็นพระเนื้อดินเป็นพระรอดโอ้โหพี่ดูเนื้อดูพิมพ์สวยมาก นะคะ พี่ๆท่านไหนสายพระเนื้อดินนะพระรอดน้องขออนุญาตเปิดในราคา สองร้อยบาทนะคะ นะน้องขออนุญาตเปิดในราคาสองร้อยบาทสนใจติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์นะคะตามที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า สนใจรายการไหนนะคะอย่าลืมสอบถามได้นะคะอย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้แล้วก็จะมี หลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เป็นเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ๆโอ้โห พิมพ์อะไรสวยมากพี่ๆดูเนื้อเลี่ยมตลับเงินนะ บริเวณด้านหน้าอุ้ยพี่ดูครับเก่าเส้นจีวรชัดลึกสวยมาก หลวงพ่อเงินบางคลานค่ะพี่ สายจังหวัดพิจิตร เลี่ยมตลับเงินเส้นจีวรชัดลึกสวยจริงๆองค์นี้ นะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบ นะคะ รายการที่สิบน้องขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ขอในราคาสี่ร้อยบาทอันนี้จะเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน นะคะรายการต่อไป รายการต่อไปค่ะพี่พี่ เอ่อเป็นสาย หลวงพ่อกลั่นบ้างนะคะพี่พี่จ๋า หนูไม่แน่ใจนะเหรียญออกเหนืออะไรแต่สวยมากเดี๋ยวหนูจะพยายามส่องให้ชมนะคะพี่พี่จ๋า ฝากกดติดตามนะคะกดติดตามช่องได้ถูกใจรายการไหนโทรสอบถามได้นะคะ เมตตาอุดหนุนหนูได้นะพี่ๆฝากติดตามกันด้วยนะคะเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่รายการที่ สิบเอ็ด วัดพระญาติโอ้โหพี่ดูอักขระตัวหนังสือ บริเวณด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึก ในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะพี่ๆเลี่ยมเก่าๆนะคะเสมาหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆจ๋าน้องขออนุญาตเปิดในราคา สามร้อยบาทค่ะพี่ๆเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะโทรติดต่อสอบถามได้นะคะรายการที่สิบเอ็ด ต่อมานะคะ ต่อมาพี่ๆเป็น สายหลวง พ่อเดิมอ่ะ หนูเปิดหลวงพ่อเดิมให้โอ้โหเป็นตลับทองเหมือนกันเป็นตลับทองน่าจะเป็นตลับทองจิวเวลรี่อะค่ะพี่ๆองค์นี้ก็สวย รูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพค่ะพี่ๆจ๋าเส้นจีวรใบหน้าชัดสวยนะ เป็นเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่องค์นี้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรายการที่สิบสอง นะคะรายการที่สิบสองน้องขออนุญาตเปิดในราคา สองร้อยบาท นะคะอันนี้แบ่งปันให้เลยแบ่งปันกันนะคะพี่ๆจ๋าขออนุญาตเปิดในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่ๆชอบถูกใจอย่าลืมติดต่อนะคะ แอดไลน์หรือโทรสอบถามกันได้เลยพี่ๆยินดีให้บริการนะคะพี่ๆจ๋า และรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่ สิบสาม นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญเสมา เสมาหลวงพ่อทวดกะไหลทอง นะคะเสมาหลวงพ่อทวด วัดช้างให้ค่ะพี่ๆจ๋า เป็นหลังงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดพี่หลังอาจารย์ทีมอักขระตัวหนังสือนี่คมชัดสวยนะ นะคะเสมาหลวงพ่อทวดกระไหลทององค์นี้นะพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรายการที่สิบสาม นะคะรายการที่สิบสามน้องขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทละกันพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทนะคะ ชอบถูกใจองค์ไหนอย่าลืมติดต่อสอบถามได้นะคะพี่ๆแล้วก็ รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบสี่ นะคะรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆองค์นี้โอ้โหตลับทองจิวเวลรี่เหมือนกันขออีกสักหนึ่งรายการ นะคะรายการที่สิบสี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสาย จังหวัดพิจิตรนะคะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมไหมพี่ๆนะคะบางคลานนะพี่ๆจ๋าโอ้โหองค์นี้ดูเนื้อดูเส้นจีวรชัดลึกสวยมาก นะคะพี่ๆจ๋า นะคะรายการที่สิบสี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามได้นะพี่ๆจ๋า น้องยินดีให้บริการนะพี่ๆเมตตาอุดหนุนน้องได้และรายการสุดท้ายแล้วกันนะคะ อี พี นี้นะน้องขออนุญาต สักสิบห้ารายการแบ่งปันพี่ๆนะคะมาแบ่งปันพี่ๆเป็นมีดนะคะรายการที่สิบห้าเนาะปิดท้ายนะคะยาวยาวหกนิ้ว นะคะยาวหกนิ้วเป็นท่านเป็นสายหลวงพ่อเดี๋ยวนะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่รอยจานเป็นเดี๋ยวนะพ่อเดิมหรือพ่อกล้วยพ่อเดิมพ่อเดิม นะคะมีรอยจานยันหลวงพ่อเดิมใบมีดเก่ามากแต่สวยนะ อันนี้ได้เหมามายาวหกยาวหกนิ้วค่ะพี่ยาวหกนิ้วน้องวัดละ นะคะ นะพ่อเดิมถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะรายการที่สิบห้ามีดนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาเอาสี่ร้อยบาทละกัน นะคะหรือสนใจรับหลายรายการมีราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆนะคะอย่าลืมอุดหนุนนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่สำคัญน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆจ๋าสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ เค อาร์ ยู นะคะ ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือสะดวกรวดเร็วสามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ นะใน อี พี นี้ สิบห้า รายการค่ะพี่นะคะมา ยินดีให้บริการพี่ๆสามารถเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ